สวัสดีค่ะ มาดามโอที่ดินสวยค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ ทางช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูก จะดีแค่ไหนคะ ถ้าทุกวันหยุดของเรา เราจะได้มารับลมทะเล มาฟังเสียงคลื่น บรรยากาศดีๆแบบนี้ แต่วันนี้โอไม่ได้พามาเที่ยวอย่างเดียวนะ จะพาไปชมที่ดินค่ะ เป็นที่ดินแปลงเล็กๆ หนึ่งถึงสอง ไร่ อยู่บนเนินเขา มีวิวภูเขาล้อมรอบเลยนะ แล้วก็อยู่ไม่ไกลทะเลด้วยค่ะใครสนใจตามโอไปดูด้วยกันเลยค่ะ จากถนนเลี่ยงเมืองหัวหินนะคะ ตรงบริเวณแยกต่างระดับห้วยมงคล เราก็ขับไปตามถนน สามสองหนึ่งแปด หัวหินห้วยมงคลค่ะ พอมาถึงแยกไฟแดงนะคะ ก็เลี้ยวขวาไปทางอบต.หินเหล็กไฟ แค่ สาม กิโลเมตร ก็ถึงแปลงที่ดินนี้แล้วค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็อยู่ที่ตำบลหินเหล็กไฟ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ อยู่ไม่ไกลจากอบต.หินเหล็กไฟเลยนะคะ จากตรงนี้ห่างอบต.หินเหล็กไฟมาเพียงแค่ สอง กิโลเมตร แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะเข้าซอยจากถนนลาดยางสาย สี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ เนี่ย มาเพียงแค่ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเองนะคะ แล้วในซอยเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตมาตลอดเกือบถึงแปลงที่ดินเลยค่ะ อันนี้อยากจะให้มาชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ ตรงนี้เป็นที่ที่อยู่บนเนินค่ะ แล้วก็มองเห็นวิวภูเขารอบด้านนะคะ ทางโน้นก็วิวภูเขาค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านข้างฝั่งนี้นะวิวภูเขาหมดเลยนะคะ ด้านหลังก็มี แล้วยิ่งตรงนี้นะคะ ดีมากๆค่ะ ลูกใหญ่ๆเลย แล้วก็เป็นวิวภูเขาแบบว่าเป็นแนวยาวเลยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ตรงนี้ อยู่บนเนินอยู่แล้วนะ ก็ไม่ต้องถมเลยค่ะ ปรับพื้นที่ได้เลยนะ แล้วก็นี่ให้ดูขอบเขตของเรานะคะ ก็จะตามเสาสีแดงนี้เลยนะคะ เนี่ยนะคะ แต่ละแปลงนะคะ ก็จะปักเสาเขตไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ ที่ดินที่เราจะขายเนี่ยนะคะ ก็จะแบ่งแปลงเริ่มต้นที่ หนึ่งถึงสอง ไร่นะคะ ราคาขายเนี่ยก็จะเฉลี่ยตารางวาละ สามพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ถือว่าเป็นราคาที่ดีมากๆเลยค่ะก็จะเป็นราคาที่จับต้องได้เลยนะคะ สำหรับที่ดินในอำเภอหัวหินนะ ที่เป็นที่เนินเขา มีวิวภูเขาล้อมรอบ แล้วก็เดินทางไปทะเลนี่ก็ไม่ไกลนะ เพียงแค่ ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองค่ะ ที่ดินที่จะขายนะคะก็จะมีทั้งหมด สี่ แปลงค่ะ ก็จะเป็นโฉนดครุฑแดงหรือเอกสารนสสี่จนะคะ แปลงที่หนึ่งจะมีเนื้อที่ หนึ่งไร่สามงาน เก้าสิบเก้าจุดหก ตารางวานะคะ นี่ก็เกือบ สอง ไร่เลยนะคะ จะขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ แปลงที่สองนะคะจะมีเนื้อที่ หนึ่งไร่ ขายในราคา หนึ่งล้านสองแสนบาท ตรงนี้นะคะจะแบ่งเป็นทางสาธารณประโยชน์ให้ สี่ เมตรค่ะ แปลงที่สามมีเนื้อที่ หนึ่งไร่ ขายในราคา หนึ่งล้านสองแสนบาทเหมือนกันนะคะ ส่วนแปลงที่สี่ค่ะ มีเนื้อที่ หนึ่งไร่สองงาน ห้าสิบเจ็ด ตารางวา ก็จะขายในราคาไร่ละ หนึ่งล้านห้าแสนบาทค่ะ ลักษณะของแปลงที่ดินนะคะ ก็จะเป็นที่เนินค่ะ ไม่ต้องถมเลยนะ แล้วก็มีวิวภูเขาสวยงามบรรยากาศเงียบสงบ แต่ว่ามีเพื่อนบ้านนะคะ เนี่ยจะให้ดูนะคะ มีเพื่อนบ้านใกล้ๆนะ ตรงนี้เนี่ยเป็น เอ่อ เพื่อนบ้านที่เขาทำอยู่อาศัยเนาะ แล้วตรงนี้ค่ะเป็นเพื่อนบ้านแบบหมู่บ้านจัดสรรนะคะ ที่เป็น เอ่อ ระดับหรูหรา ลักชัวรี่เลยนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็ยังจะเป็น เอ่อ เพื่อนบ้านโซนที่อยู่อาศัยดั้งเดิม แล้วก็มีคนสร้างบ้านพักตากอากาศอยู่ใกล้ๆด้วยนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคะ นอกจากที่จะทำบ้านสวนในบรรยากาศที่ดีเงียบสงบเนี่ยนะคะ เราก็สามารถทำธุรกิจได้นะ เพราะว่าวิวอ่ะสวยงามมากๆค่ะ ตรงนี้เนี่ยพัฒนาไปทำบ้านพักพูลวิลล่าได้เลยนะคะ แล้ว เอ่อ นอกจากจะอยู่กับเพื่อนบ้านรายล้อมแล้วเนี่ยนะคะ ไฟฟ้าประปาค่ะ สามารถต่อถึงแปลงที่ดินได้เลยนะ เพราะว่าแปลงติดกันเนี่ยเขาก็มีไฟฟ้าประปาแล้วค่ะถ้าหากเราสร้างบ้านอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่อาศัยเองเนี่ย เราจะสั่งอาหารมารับประทาน สั่งของกินมาเนี่ยเซเว่น เดลิเวอรี่ ส่งถึงแปลงที่ดินเลยค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ สามารถเดินทางเข้าออกได้หลายทางค่ะ ก็อยู่ใกล้กับถนนเพชรเกษมอ่ะ เพียงแค่ หก กิโลเมตรค่ะ ถ้าจะไป เอ่อ วัดห้วยมงคลนะคะ ก็เดินทางเพียงแค่ หก กิโลเมตรเหมือนกันค่ะและถ้าหากว่าจะเข้าไปในตัวเมือง hua hin นะคะ ไปเที่ยวชายหาด hua hin เดินทางไม่ถึง ยี่สิบ นาทีค่ะ ถ้าหากใครสนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดต่อได้ที่คุณลักษณ์ตามเบอร์โทรที่โอขึ้นให้ทางด้านล่างนี้เลยนะคะ หากต้องการให้โอรีวิวที่ดินแปลงไหนนะคะ ติดต่อโอได้ที่ ศูนย์ แปด สาม เจ็ด สาม ห้า หก ห้าเก เก้า หนึ่ง หรือ ไลน์ แอด madameoh แอท เอ็ม เอ ดี เอ เอ็ม อี โอ เอช อย่าลืมมีแอดทางด้านหน้านะคะ และอีกช่องทางหนึ่งค่ะ Facebook Messenger มาดามโอที่ดินสวยค่ะ ฝากติดตามช่องมาดามโอขายที่ดินสวยราคาถูกด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆ ที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆได้ก่อนใคร สำหรับวันนี้นะคะ โอคงจะต้องลาไปก่อน เอาไว้พบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ แบบนี้ในคลิปหน้าค่ะ